ว้าว วันนี้เราอยู่กับของเล่นนะครับ ดูสิครับว่ามีของเล่นอะไรกันบ้าง โอ้โห เพียบเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าอะไรรู้ไหมครับ นก penguin นั่นเองนะครับ นก penguin ตัวนี้จะทำอะไรได้ มาดูกันเลยครับ แทนดูสิครับเพื่อนๆโอ้โหหน้าตามันบ้องแบวแอ๊บแบ๊วน่ารักมากเลยนะครับ
Penguin.
เอ้ยมีเพลงด้วยนะครับมีเพลงด้วย เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
Crocodile.
นี่ก็เป็น ครอกโคได วิ่งกันเป็นแก๊งเลย นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง คราว
Cow.
ตัวต่อไปนี่ก็คือเจ้า dinosaur
Tyrannosaurus.
ไดโนเสาร์ เราปิดก่อน ทีละตัว นี่ตัวหนึ่งครับ ไดโนเสาร์หุ่นยนต์มีปีกนะครับมีกลไกเฟืองข้างในด้วย ตัวต่อไปก็เป็นเจ้า scorpion ก็เปลี่ยน คราว วัวตัวนี้วัว เป็นวัวขาว ดูตัวถัดไปนี่ก็เป็น elephant ช้างนั่นเอง
Elephant.
ไป และตัวสุดท้ายของเรา Tiger
Tiger.
เสือ โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับเจ้าเสือ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเล่นใหม่ๆบ๊ายบาย